ส่วนสถานการณ์ชายแดนที่ด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วมีการยกระดับความปลอดภัยอย่างเข้มงวดหลังจากเหตุปะทะที่ปราสาทตาเมืองธมโดยปิดประตูทั้งหมดหลังเปิดไปได้เพียง 40 นาทีค่ะ ส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ช่วงเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่ไปสังเกตการบรรยากาศที่ด่านพรมแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาก็พบว่านักเรียนยังคงเดินทางข้ามเข้าออกเพื่อมาเรียนตามหลักมนุษยธรรมจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่อำนวยความสะดวกอยู่บริเวณประตูผ่านแดนทราบว่าจำนวนนักเรียนที่เดินทางเข้ามาเรียนฝั่งไทยยังคงเป็นปกติไม่ได้ลดน้อยลงขณะที่ในเวลา 8 นาฬิกาทางเจ้าหน้าที่ได้มีการเปิดประตูใหญ่และให้ชาวกัมพูชาที่ต้องการเดินทางกลับประเทศได้เดินผ่านด่านและผ่านช่องประตูเล็กด้านข้างโดยที่ฝั่งกัมพูชามีการปิดประตูเล็กแต่หากมีคนเดินข้ามไปก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเปิดประตูให้ซึ่งชาวกัมพูชาบางคนที่เดินทางมาถึงหน้าด่านแล้วก็เกิดความไม่มั่นใจนะคะว่าสามารถเดินข้ามไปได้หรือไม่ส่วนสัมภาระที่มีการขนย้ายสามารถนำใส่รถเข็นเข็นข้ามผ่านประตูใหญ่ไปได้เหมือนปกติทุกวันค่ะเป็นการดำเนินการตามหลักมนุษยธรรมที่ทางประเทศไทยได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยผ่อนคลายสถานการณ์ ขณะที่ในเวลา 8:40 นาทีหลังจากมีเหตุการณ์ปะทะที่ปราสาทตาเมืองธมจังหวัดสุรินทร์ได้ราว 20 นาทีทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองกำลังบุรพาชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศและเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 1201 กรมทหารพรานที่ 12 ได้รับคำสั่งให้ปิดประตูด่านทั้งหมดทั้งประตูเล็กและประตูใหญ่เพื่อเป็นการยกระดับมาตรฐานมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากขึ้นเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานที่อยู่บริเวณหน้าด่านได้รับคำสั่งให้มีการเตรียมความพร้อมณที่ตั้งตลอดเวลาจนกระทั่ง 8:20 นาทีทหารฝ่ายกัมพูชาค่ะก็ได้เปิดฉากยิงบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่าทางทิศตะวันออกห่างจากปราสาทตาเมืองธม 200 เมตรทำให้จังหวัดในพื้นที่ชายแดนต่างๆนะคะก็มีการสั่งปิดประตูด่านเพื่อความปลอดภัยแต่ทางทหารก็ยังคงให้รับคนไทยกลับประเทศหากต้องการกลับส่วนความกังวลอีกหนึ่งเรื่องค่ะคือยังไม่รู้ว่าทางฝั่งกัมพูชาจะเปิดให้คนไทยข้ามกลับหรือไม่สำหรับจังหวัดสระแก้วมีการยกระดับความปลอดภัยด้วยการปิดด่านถาวร 3 ด่านและ 2 จุดผ่อนปรนคือด่านพรมแดนบ้านคลองลึกด่านถาวรบ้านหนองเอี่ยนสตึงบทอำเภออรัญญประเทศด่านพรมแดนบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจุดผ่อนปรนบ้านหนองปรืออำเภออรัญญประเทศและจุดผ่อนปรนบ้านตาพระยาอำเภอตาพระยาส่วนนักเรียนที่ข้ามเข้าออกมาเรียนตามหลักมนุษยธรรมตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ทราบว่าในวันนี้ช่วงเย็นทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานจะประชาสัมพันธ์มาตรการยกระดับให้ทราบนะคะโดยจะมีการอนุโลมให้ข้ามเข้าออกเพื่อมาเรียนหนังสือวันนี้เป็นวันสุดท้ายค่ะ